มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หน่องปลื้มจิตอดีตลูกยางสาวไทยเผยประสบการณ์ถือศีลแปดปฏิบัติธรรมสามวัน เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปลื้มจิตถิ่นขาว อดีตนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้เผยประสบการณ์ถือศีลแปดปฏิบัติธรรมสามวันระบุว่า ไปบวชถือศีลแปดปฏิบัติธรรมที่วัดปากคลองสิบเอ็ดมาสามวันจะเล่าให้ฟัง ตื่นตีสามครึ่งทำวัดเช้า แต่บิงโกมากช่วงที่พี่มาบวชเป็นวัดพระใหญ่แม่ขาวที่มาบวชถือศีลก็คือร้อยกว่าชีวิตนอนเรียงกันบนศาลาวัดสนุกสนานกันไป และต้องแบ่งๆกันใช้ห้องน้ำบางคนก็ตื่นตั้งแต่ตีสองครึ่งมาเตรียมตัวก่อนปกติจะมีที่พักรองรับแม่ชีอยู่แค่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ท่าน ทำวัดเสร็จลงมาตักบาตรพระ เตรียมทำกับข้าวถวายพระช่วยกันทำความสะอาดวัดและปฏิบัติธรรม เสร็จแล้วก็มีเวลาว่างพัก สิบเอ็ดโมงรับประทานอาหารกลางวันต้องกินให้เสร็จก่อนเที่ยงบ่ายโมงถึงบ่ายสามนิดๆสวดมนต์นั่งสมาธิเสวนาธรรมเสร็จแล้วก็เก็บกวาดทำความสะอาดบริเวณที่พักและที่ปฏิบัติ มีเวลาว่างแป๊บหนึ่งก็อาบน้ำพักผ่อนทำวัดเย็นอีกทีตอนหกโมงครึ่งถึงประมาณเกือบสามทุ่ม สามทุ่มพี่ก็หลับแล้วเพราะว่าตื่นตั้งแต่ตีสามครึ่ง สิ่งที่ได้จากการบวชครั้งนี้แน่ๆก็คือการสงบจิตสงบใจการต่อสู้กับจิตตัวเองลองคิดดูนะว่าการนั่งปฏิบัติธรรมสองชั่วโมงกว่าๆมันทรมานข้อเข่าขนาดไหน จะลุกดีไหมนะโอ้ยไม่ไหวละขาฉันเหยียดขาได้ไหมนะแกล้งลุกไปเข้าห้องน้ำดีไหมนะสารพันความคิดที่ผุดขึ้นมาขณะที่นั่งสมาธิ นอกจากจะต่อสู้กับข้อเข่าแล้วก็ยังต้องต่อสู้กับความหิวอีกเพราะว่าห้ามกินหลังเที่ยง ก็ดื่มนมวิตามิลอัดเข้าไปสิครูบาท่านมีเมตตามากแม่ขาวที่มาบวชด้วยกันก็น่ารักมากๆหลังจากรับศีลถือศีลแปดกับครูบาแล้ว พี่ก็พยายามสำรวมกริยาในขณะที่ถือศีลแปดอยู่พี่พยายามแล้วนะแต่อาจจะมีกระโดกกระเดกไปบ้างในบางขณะตั้งใจไว้ว่าถ้ามีโอกาสจะกลับมาบวชที่นี่อีกแน่นอน อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะกัลยาณมิตรทุกท่านปลอมาบอกบุญค่ะทางวัดกำลังจะสร้างตึกที่พักใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมสำหรับผู้ที่มาปฏิบัติธรรม ใครที่อยากร่วมบุญร่วมบุญกันได้นะคะ ทางทีมงานเองขอร่วมอนุโมทนาบุญกับคุณหน่องปลื้มจิตด้วยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ